เปิดมาด้วยภาพสายพานและกระเป๋าที่เดินทางมาจากแฟรงก์เฟิร์ตกับโซลอินชอนนะครับการบินไทยทั้งคู่เลย วันนี้ไปดูบรรยากาศภายในโถงสายพานและกระเป๋ากันครับทุกคน ช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับวันที่ 8 ธันวาคมนะครับเป็นวันหยุดยาวของไทยด้วยนะฮะ น่าจะได้เห็นบรรยากาศการเดินทางที่คึกคักมากๆนะครับแต่วันนี้ผมเลือกที่จะมาดูในสายพานและกระเป๋านะครับวันนี้ ผู้โดยสารมาจากโซนยุโรปแบบจุกๆฮะจริงๆช่วงนี้เที่ยวบินที่เดินทางมาจากเอเชียก็ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะสายพานที่ 9 โฮจิมินห์กัวลาลัมเปอร์นะครับ สายพานที่ 10 ก็เป็นโซน เวียดนามเหมือนกันนะทุกคนดานอุ้ยคู่เลยเหรอดานังกับฮานอยคู่เลยจากเวียดเจ็ตแอร์ครับทุกคนสายพานที่ 10 ครับ คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราเดินกันต่อดู <laughs> ผู้โดยสารมันแน่ๆหน่อยเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับไปดูสายพานอื่นกันบ้างนานหนิงสายพาน 11 ครับ ผมเซอร์ไพรส์ตรงที่ช่วงเวลานี้ที่เรามาดูกันนะทุกคนจะมีเที่ยวบินจากเวียดนามติดกันหลายๆสายพานมากๆในสายพาน 12 เดินทางมาจากฮานอยของเวียดนามแอร์ไลน์นะครับ โอ้ open แล้วนะแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวผู้คนคงทยอยมากับนิวเดลีนะครับที่ขึ้น First Bag แล้วคาดว่าน่าจะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารทรงอินเดียในสายพานที่ 12 นี้มากกว่านะ เดินไปดูบรรยากาศข้างในโถงสายพานและกระเป๋ากันต่อนะครับทุกคนนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เห็นแวบๆป้าสายพาน 15 นะทุกคนที่ผ่านมาเป็นผู้โดยสารทรงอินเดียนะแต่สายพาน 15 นะครับสายพานและกระเป๋าที่เดินทางมาจาก โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ของสายการบินเวียดทราเวลนะครับขึ้น last bag แล้วด้วย แต่ข้างหน้าผมทุกคนเหมือนผู้โดยสารเขาจะเดินไปทางโซนทางทิศตะวันตกด้านนู้นนะครับเป็นสายพานและกระเป๋าท้ายๆนะฮะเดี๋ยวเราติดตามไปดูกันหน่อยดีกว่านะฮะ นี่ทุกคนจริงๆอย่างที่บอกนะสายพานที่เดินทางมาจากรัสเซียนะเข้ามากันเกือบทุกช่วงเวลาเหมือนกันนะฮะสายพานที่บอกนะครับ SU 652นะครับทุกคน อิตาการินเบิร์กนะฮะผมจะอ่านถูกสักทีหรือยังฮะไปต่อเลยฮะ และข้างหน้านะครับทุกคนข้าม 17 มาเลยผมมาดูสายพาน 18นะผู้โดยสารเยอะมาก เที่ยวบินเอมิเรตนะครับจากดูไบนะครับ EK 376นะครับผู้โดยสารเยอะมากดูทุกคน เยอะแบบแน่นเลยอะ
है आपके पास।
ดูทรงแล้วเป็นผู้โดยสารทรงยุโรปนะครับที่เดินทางมาจากดูไบนะครับของสายการบิน Emirates Airlines นะครับน่าจะเป็นยุโรปต่อเครื่องด้วยนะครับกับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากโซนตะวันออกกลางนะครับด้านนู้นนะครับเต็มโถงจริงๆ สายการบินนี้เที่ยวบินนี้ยอมใจเลยฮะ ญี่ปุ่นต้องไม่ยอมแพ้ครับสายพานที่20นะครับเที่ยวบินจาก Air Asia X นะครับ XJ613 รับกระเป๋าที่สายพาน20กับกลุ่มผู้โดยสารบอกว่าเกินครึ่งคือคนไทยฮะ เกินครึ่งนะฮะ แต่เพิ่งขึ้น First Bag นะคิดว่ากระเป๋าน่าจะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ผู้โดยสารมารอแล้วประมาณหนึ่งเลยฮะ วันนี้บรรยากาศโถงตม.นะครับ International Arrival ตรงนี้คือหมายเลข3นะครับ Passport Control นะครับคนไม่หนาแน่นมากนะครับน่าจะ flow กำลังดีอยู่แต่ข้างหน้านะทุกคนเที่ยวบิน Indigo Airlines 6E1051 จากมุมไบนะครับขึ้น open แล้วโอ้ไปทีมช่วงนี้มีทีมนักกีฬาทีมน้องๆทีม บริษัทอะไรมาเยอะมากเลยเนี่ยทีมนักกีฬานะที่มาเที่ยวที่ไทยแต่ว่าสองทางนี้นะทุกคนทางเข้าตม.หมายเลข3นะครับอุ้ยทำเป็นเล่น <laughs> ไม่เล่นนะ มีผู้โดยสารรออยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะฮะในช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะฮะกับผู้โดยสารที่รออยู่ในโถงนะฮะ ทุกคนผมว่าไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วแหละตอนนี้ฮะ Pacific Airlines เนี่ยประมาณ 3-4 สายการบินเลยครับที่เดินทางจากต้นทางเวียดนามนะครับที่นี่คือโฮจิมินห์ซิตี้สายพาน22นะครับกำลังขึ้น open แล้วนะครับสายพานหมุนแต่ยังไม่มีกระเป๋านะครับกับผู้โดยสารที่รออยู่ข้างในประมาณหนึ่งครับเดี๋ยวติดตามรอชมกัน แต่เดี๋ยวเราไปดูสายพานท้ายสุดของสนามบินสายพาน23นะครับซึ่งเป็นเที่ยวบินที่เดินทางมาจากต้นทางโตเกียวนาริตะกับฮ่องกงนะโตเกียวนาริตะขึ้น first last bag แล้วนะทุกคน AXJ1601 นะครับ คิดว่าน่าจะลงที่ Z1 นะส่วนใหญ่ Asia X จะไปลงที่นั่น ยินดีต้อนรับผู้โดยสารกลับบ้านทุกคนนะครับสำหรับชาวไทยนะฮะ เอาไงทุกคนนี่คือบรรยากาศ บริเวณ Passport Control ด้านในนะครับกับจำนวนผู้โดยสารที่รอคิวอยู่ที่ International Arrival หมายเลข3นะครับคือ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยครับผมมาจังหวะประมาณบ่าย 2กว่าต่อบ่าย 3จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับที่เห็นจำนวนผู้โดยสารที่ทยอยเข้ามาเที่ยวบินที่กำลังลงที่สนามบินสุวรรณภูมิกันจุกๆแบบนี้นะทุกคน เยอะมากเยอะสุด ทุกคนเอายังไงฮะตอนนี้บรรยากาศในโถงสายพานและกระเป๋าผมเดินโซนด้านหลังนะ ย้อนกลับไปทางด้านหน้าหน่อยตะกี้โอซาก้าแป๊บเดียวนะเต็มไปหมดแล้วว่ากับ จำนวนผู้โดยสารที่เราเห็นที่รอ ขั้นตอน passport control ของ immigration อยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับหมายเลข3นี่คือเยอะมากผมเดินย้อนกลับไปทางด้านนู้นแบบ long take ยาวๆเลยทุกคน ดูเนี่ย long take นี่พอเดินได้นะไม่แน่นมากนะ บางช่วงนี่คือแน่นแบบแน่นจุกเลย มาครับทุกคนเราเดินออกไปรอที่ Exit B-Boy กันดีกว่าว่าโถงด้านนอกจะมีผู้โดยสารจำนวนเยอะขนาดไหนนะฮะตามกันไปเลยครับ เดินออกมาแล้วทุกคน Exit B-Boy วันนี้ไม่ได้มีบรรยากาศกรุ๊ปทัวร์ให้เห็นเยอะมากนะครับแต่เป็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่ เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเองกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปน้อยกันซะมากกว่าเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปยังชั้น2ประตู7ด้านหน้าโดยที่ไม่รออะไรนะปกติผมจะหยุดรอที่Exit B-Boy แต่ไม่ฮะเราลงไปดูข้างล่างกันเลยครับ บรรยากาศชั้น2ประตู7จะว่าจะไม่หยุดดูก็หยุดดูซะหน่อยนะครับเพราะว่าตอนแรกบอกไม่มีกรุ๊ปทัวร์ตอนนี้กรุ๊ปทัวร์มาแล้วนะ ทรงเวียดนามไปนะผมเดานะก็คือมาเป็นกลุ่มใส่หมวกแก๊ปสีขาว ผสมน้ำเงินนะฮะตอนนี้เข้าไปในตัวอาคารที่ชั้น2ประตู7เดี๋ยวเราตามพี่เข้าไปเลยฮะ ลงมาแล้วชั้น1ประตู8หน้า Magic Queen Point แล้วเดี๋ยวเราตรงไปทางออกของกรุ๊ปทัวร์กันนะจริงๆประตู8ก็มีนะทุกคนเดี๋ยวลองเดินผ่านเส้นทางนี้ดูหน่อยว่าผู้โดยสารบริเวณรถสาธารณะข้างล่างเคาน์เตอร์ข้างล่างจะมีคนเยอะหรือเปล่านะ ผมพูดเลยนะซ้ายก็มีกรุ๊ปทัวร์ทรงเวียดนามนะ ขวาก็มีผู้โดยสารที่เดินทางเป็นทรงยุโรปนะ คาดว่าน่าจะลงมาทางนี้กันอีกเรื่อยๆเลยฮะ ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินออกไปที่ด้านนอกอาคารนะครับชั้น1ประตู7กัน ดูบรรยากาศข้างนอกกันหน่อยนะครับ วันนี้ถือว่ามาเรื่อยๆครับกำลังดีแต่ยังโฟลว์อยู่ยังมากันได้อยู่ครับออกมาข้างนอกแล้วทุกคน รถทัวร์ที่รออยู่ข้างนอกไม่ต่างจากตอนเที่ยงที่เราไลฟ์สดกันไปเลยนะเพราะว่ามีรถบัสที่มารออยู่ด้านนอกคือเพียบเหมือนกันฮะ เพื่อมารอรับกรุ๊ปทัวร์ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในช่วงเวลา high season แบบนี้นะฮะ เอาละฮะวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ก่อนวันหยุดยาวนะครับจากลาทุกคนไปด้วยภาพบรรยากาศกรุ๊ปทัวร์ที่ไหลออกมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันแบบนี้กันแบบเรื่อยๆเลยฮะคิดว่ายิ่งบ่ายสามไปเรื่อยๆนะครับผู้โดยสารที่เข้ามาในสนามบินน่าจะเยอะมากกว่านี้อีกฮะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีฮะ